สวัสดีครับ FC ทั้งเก่าและใหม่ครับ และก็พี่น้องทางสปป.ลาวครับ มื้อนี้สิมาถักตัวนี้ครับ ถักตัวนี้ให้เบิ่งครับ สอนถักตัวนี้ครับ สามห่วงด้วยเชือกร่มครับ สามห่วงเชือกร่มผสมเชือกเทียนถักครับ นี่ครับ สามห่วงครับ แบบสวมหัวได้ครับ นี่ครับ แบบค่อนข้างสิยาวแบบสวมหัวครับ มื้อนี้ผมถักสามสีครับ สีนี้แล้วแต่เพื่อนๆที่ไปเฮ็ดเด้อครับผม อันนี้ แต่ว่ามื้อนี้ผมถักลายธงชาติครับ ลายธงชาติไทยครับ นี่ครับ สามห่วง เอามาเบิ่งขั้นตอนครับ สิ่งที่ต้องเตรียมครับนี่ครับ เชือกร่มครับ มีเพื่อนๆถามว่าเอาเชือกร่มหยัง เอาเชือกร่มใดก็ได้เด้อครับ เชือกร่ม ขนาดใหญ่ขนาดน้อยได้เบิด แต่ว่ามื้อนี้ผมเอาขนาดน้อยครับ ความยาวอยู่ที่ เพราะว่าสิเฮ็ดแบบสวมหัวนะ ค่อนข้างยาวครับ ความยาวอยู่ที่ 25 นิ้วครับ 25 นิ้วครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ นี่ครับ เชือกร่มความยาว 25 นิ้ว ถึง 26 นิ้วก็ได้ครับ ต่อมาสิ่งที่ต้องเตรียมคือห่วงครับ ห่วงเลสครับ แนะนำให้ใส่ห่วงเลสด้วยครับ เพราะว่าห่วงเลสจั่งสิบ่ขึ้น นี่ครับ ห่วงเลสสามห่วงครับ ห่วงเลส ห่วงเลสสามห่วง สิ่งที่ต้องเตรียมครับ แล้วก็เชือกเทียนเบอร์ 2 ครับ มื้อนี้ผมใส่สามสีครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องเตรียม ขั้นตอนต่อไปครับ ก็เอาเชือกร่มมาลนไฟแล้วก็จอดกันให้มันอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันครับ หลังจากเชื่อมไว้อยู่ เชือกไว้แล้ว บัดเฮาก็มาพันห่วงครับ พันห่วง บ่ให้มันเห็นเป็นเชือกครับ นี่ครับ พันห่วงไว้ทั้งสามห่วงครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็มาหาจุดกึ่งกลางครับผมก็สิมามัดอันแรกใส่นี่ครับ มัดใส่ใกล้ๆห้อยต่อครับเพราะว่าเขาสิได้ถักทับมันสิได้บ่เห็นห้อยต่อครับ นี่ครับ มัดใส่แถวห้อยต่อนี่ เดี๋ยวเขาสิได้มาถักทับครับ ก็สิได้ปิดห้อยต่อไปนำครับ นี่ครับ นี่ครับห่วงแรกครับ นี่ครับห่วงที่สอง ห่างกันกับประมาณ3 นิ้วครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ ที่สอง มัดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับระยะห่าง นี่ครับ ได้ระยะแล้วครับ ต่อไปก็เบิ้งขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนถักครับผม นี่ครับหลังจากกะระยะห่างกันแล้วก็ต่อไปก็สิถักครับบัดนี้ ถักตัวกึ่งกลางก่อนแล้วก็สิถัก สองข้างครับ ห่างกันก็สิประมาณ 3 นิ้วครับ ประมาณ 3 นิ้วครับ นี่ครับเส้นแรก อันที่สองก็สีขาวครับ นี่แหละครับไล่เป็นสีไปครับ นี่ครับหลังจากมาถึงชนห่วงแล้วเราก็สอดเขาเลยครับ ที่ได้หัดห่วงอยู่ครับ ห่วงจะได้แข็งแรง นี่ครับ สอดเขาคือกันครับ นี่ครับหลังจาก นั่นก็ ข้ามมาเลยครับ นี่ครับเฮ็ดให้ห่วงเขาแข็งแรงครับ หลังจากนั้นก็ตัด นั่นครับ <coughs> แล้วแล้วสามห่วง ไปลองเบิ่งเด้อครับ สีนี่แล้วแต่เฮาสิเอาครับ ดำล้วนก็ได้นี่ ส่วนเชือกตัวกลางนี่ใส่เชือกร่มแบบใดก็ได้ครับ ใส่เชือกร่มแบบไหนก็ได้ นี่ครับ สามห่วง อันเฮาสิเพิ่มห่วงอีก เฮาก็เพิ่มไปครับ เพิ่มไป แต่ว่าเฮาต้องตัดให้มันได้ระยะครับ ครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหล้วครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ ไปเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดขายได้ครับผม มื้อนี้แค่นี้ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ